สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเชวสายไปไหนเสียป้าบอมาดูเสียนนนครับเลยกล้าวไห้ออ้กล้าวเว้ยโอ้มาจริงเว้ยโอ้เอ้ยไม่เกินสองเที่ยวนะตรงนี้น่ะ แรงก้เพราะว่าไม่ทำให้ได้คลิปลุดัวกัโอ้เยี่ยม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 คันนี้จมครับเนี่ยถ้าลงสุดมาลงสุดอยู่เลยนะนี่ดินไปแล้วนี่ให้เปืนเที่ยวเรกเลยใช่ไหมโอเคเทียวเร่นี่นายไ่เกินสามเที่ยวหรอกตรงนี้เรียบร้อยเออเลี้ยวไปนู่นนิดนึง นี่ครับคอยดูดาราดังอันนี้จะโชว์ให้ดูแหน,น่งลุงสุดเนี่ยแรงจริงอะ แกดูลายดินได้ดีมากนี่ว้าแน่นอนอ่ะไม่แต่แกดูแกดูลายดินได้ดีมากเลยยอมรับแกเลยอ่ะอเออแกดูลายเก่งจริงอ่ะแกไม่เคยจมเลยนะยอมรับเลยนี่ครับไข่หวานไปแล้วทีเด็ดเสี่ยม,ม็ก อัสุเจริญน่ะดาวรูตินเมียนยอ้ยจกเรยอประูนหยังกำเอ็นจอยสองร้อยสิบเทวดาท่าจฉปองอ้นาำไงจมอ้นโอ้ใครหนุนล้อมีคนหนุนล้อไว้บ่อทาโอน ลองไปโค้งมาดันนี่นี่ครับแฮงไปไหนรถไทยดูคนขับรถไทยไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง โอ้เกือบเสียหน้าแล้วแข็งฉลังโอ้โอ้แทบเสียหน้าแล้วลืบโอ้แน่นอนมาแล้วไข่หวานส่งมาเต็มที่เลยไหมกลัวอยู่นั่นอู้วอู้ควันใช่ไหมเอาแค่ยังไฟฟ้าบ่อ๋อ

ให้ดูว่เสียแม็กจะกล้ามาไหม่าตัวรถบงขึ้นอีโอ้ลั่นมามาลุ้นเสยแม็กจานั้นด้า่เาอกอ้อไฟใครมาโรดบ้างพี่วาไม่โรดอ่าไปเลย

บช่างตั้งให้บอกทีนี้เอาครับ้หมดหมดหอู้สุดยอดเลยไทยหว ใครขับจมใครขับจมเสียชื่อกันม่วงหมดเลยไปไหนไปตามัโอเครับเองครับมาแล้วมาแล้วลูกจ๋าสโลเขียวครับไอ้จะขาไอนที่จะ้งข้าวครับ้นขั้ววิจิตรขึ้นแค่ย ไขึ้นมันเนไอ้ไอ้โเลยเดินตามไโเลยเฮ้ยโซ่ทำไมมันหย่อนห้เราไม่โคอ่ะพีเว็บฝั่งนู้นนะชอบหลุดบ่ฝั่งนู้นใช่ไหมดูอ่ะโซ่มันหมดสภาพแล้วเนาะเดินตรงไหนยังยึติบ่ลุย เปียกมันต้องจองนวะมันจะขึ้นแนละ้วมันที่เดี่ยวนี่ะครับผมเป็นช่อง FC ช่างเคียวเคีเย, <c oughs> ยวไปในถ่ายมาตะดิ้นมันแข็งนะแข็งหลังมุกไปได้มาบอกฮะมาวันไหนมา,มารอวันศุกร์บอก แล้วก็มาวิ่งยาวเลยไปยงเุวูวูว้เนี่ยเสียชื่อร่วมอเลยอ้นอ้นเสียชื่อร่วมมดเลย อ๋เยียมเขาไม่ได้ยีแมเ่เกียสองหรือเปล่าขึ้นเกียสองหรือเปล่าเอ,อ <c oughs> <c oughs> าไม่ขายเลยไม่ขึ้นมาจะของรถหน้าเสียเลยอ้นโอ้เสียชื่อเลยอ้นอ้นไอ้เขยังไม่ได้เหยียบนี่ยังไม่ได้เหยียบเหร <c oughs> อมันฟรีมานี่ โหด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 ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สวัสด,ดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับัพีีี tamam <S 2> <S 2> <S> <S ่่่เาาทท้นม